เข้าใจประกันรถยนต์ชั้น 1 2 บวก 3 บวกและ 3 ได้ง่ายๆใน 5 นาที ทำไมต้องทำประกันรถยนต์ด้วย เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นโดยที่คุณเป็นฝ่ายผิดค่าใช้จ่ายในการซ่อมรถของคุณและของคู่กรณีและค่ารักษาพยาบาลจะทำอย่างไร ทำยังไงดี ถ้าคุณทำประกันรถยนต์ไว้ บริษัทประกันจะช่วยค่าใช้จ่ายเหล่านี้ให้ตามความคุ้มครองที่คุณเลือก แล้วประกันรถยนต์มีกี่แบบกี่ชั้นล่ะ ตามกฎหมายแล้วรถทุกคันต้องซื้อพรบเมื่อต่อทะเบียนรถแต่พรบคุ้มครองเฉพาะค่ารักษาพยาบาลคนเจ็บเราจึงควรทำประกันชั้นต่างๆไว้เพิ่มด้วยเพื่อคุ้มครองรถและทรัพย์สินเพิ่มทั้งของเราและของคู่กรณี โดยประกันชั้น 1จะคุ้มครองทุกอย่างซื้อไว้อุ่นใจสบายใจได้ ประกันชั้น 2 บวกจะซ่อมเขาซ่อมเราถ้าเป็นกรณีรถชนรถเท่านั้นความคุ้มครองอื่นๆจะเหมือนกับประกันชั้น 1ประกันชั้น 3 บวกซ่อมเขาซ่อมเราถ้าเป็นรถชนรถเท่านั้นแต่ไม่มีความคุ้มครองรถหายไฟไหม้ภัยธรรมชาติชั้น 3 เคลมรถตัวเองไม่ได้เคลมรถคู่กรณีเท่านั้นและไม่คุ้มครองรถหายไฟไหม้ภัยธรรมชาติ แล้วถ้าเกิดรถชนรถโดยที่เราไปชนเขาล่ะอยากรู้ไหมว่าประกันภัยแต่ละชั้นคุ้มครองอย่างไร เมื่อรถเราไปชนรถคนอื่นพรบจะคุ้มครองแค่ค่ารักษาพยาบาลคนเจ็บประกันชั้น 1 คุ้มครองเพราะครอบคลุมทุกกรณีอยู่แล้วชั้น 2 บวกคุ้มครองเพราะครอบคลุมรถชนรถเคลมได้ทั้งรถเราและรถคู่กรณี ชั้น 3 บวกคุ้มครองเพราะครอบคลุมรถชนรถเคลมได้ทั้งรถเราและรถคู่กรณีเช่นกันชั้น 3 เนื่องจากเราไปชนเขาเราเป็นฝ่ายผิดจะเคลมรถเราไม่ได้โดยเคลมได้แค่รถของคู่กรณี แล้วถ้ารถเราโดนชน ถ้ารถเราโดนชนเราจะเป็นฝ่ายถูกบริษัทประกันจะคุยกับคู่กรณีให้เองประกันทุกชั้นคู่กรณีจ่ายค่าเสียหายให้ ถ้ารถเราโดนชนแล้วหนีล่ะ ไม่ว่าชั้นไหนก็ตามถ้าเรามีหลักฐานและแจ้งทะเบียนรถคู่กรณีได้ให้โทรแจ้งความและแจ้งประกันเพื่อดำเนินการรับใบเคลมและรับความคุ้มครอง ถ้าไปชนอย่างอื่นหรือโดนน้ำท่วมรถหายไฟไหม้หรือเจอภัยก่อการร้าย ถ้ารถเราไปชนสิ่งอื่นๆที่ไม่ใช่รถเช่นก้อนหินกระเด็นใส่รถหรือขับชนฟุตบาทจะคุ้มครองเพียงประกันชั้น 1เท่านั้น ถ้ารถเราถูกน้ำท่วมหรือภัยธรรมชาติและคุณมีประกันชั้น 1 หรือ 2 บวกประกันของคุณจะคุ้มครองแต่ถ้ารถคุณมีประกันชั้น 3 บวกก็จะคุ้มครองแค่บางแพ็กเกจเท่านั้น ในกรณีที่รถเราหายมีเพียงประกันชั้น 1 และ 2 บวกเท่านั้นที่คุ้มครอง ในกรณีที่รถไฟไหม้มีเพียงประกันชั้น 1 และ 2 บวกที่คุ้มครองเท่านั้น สุดท้ายแล้วถ้าเกิดภัยก่อการร้าย ประกันชั้น 1 และ 2 บวกเท่านั้นที่จะคุ้มครอง ไม่แน่ใจว่ากรณีรถเราเคลมได้ไหม ถามแฟรงค์ได้เลยนะครับ เข้าใจประกันรถยนต์แล้ว อยากต่อประกันกับ frank.co.th ต้องทำยังไง 1. เข้าเว็บ frank.co.th แล้วกดเช็คเบี้ย 2. ปรับแต่งกรมธรรม์ตามความต้องการของเรา 3. ได้รับความคุ้มครองเลยทันที ซื้อประกันภัยออนไลน์ง่ายนิดเดียว ง่ายรวดเร็วและจริงใจกับคุณ เช็คเบี้ยและต่อประกันเลยที่ frank.co.th.